ตั้งแต่ปิ๊งปังกันในกองละครลูกไม้หลากสีหนุ่มซีศิวัฒน์กับสาวเอมมี่ก็กลายเป็นคู่รักสุดฮอตไปซะแล้ว แถมตอนนี้เวลาควงคู่ไปไหนมาไหนก็มักจะทำหวานใส่กัน จนเป็นที่น่าอิจฉาอิจฉาตลอดแม่งานนี้ก็เลยถูกมองว่ารักหวานเจี๊ยบแบบนี้ มีสิทธิ์ love กันไม่ได้นานค่ะ คุณผู้ชม
ได้ยินครับได้ยินตลอดเลยแล้วก็เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ คือของแบบนี้จะพูดยังไงดีล่ะ มันมันก็อยู่ตามกาลเวลาของมันอยู่แล้ว แต่ว่าผมเนี่ยที่นะตั้งแต่แรกเลยที่ผมเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกจนถึงหน้าปัจจุบันนี้ฉะนั้นผมไม่เคยเปลี่ยนตัวเองเลย ฉะนั้นจะในอนาคตหรือว่าต่อไปข้างหน้าในวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยผมก็คงยังจะเป็นอย่างนี้อยู่ ถ้ามันมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนไปเนี่ย ก็คงจะเปลี่ยนไปเป็นเพราะว่าเราเข้ากันไม่ได้จริง ๆ
มี่ว่านะถ้าเราแบบว่าคบกันเราก็ต้องมีความหวานแบบว่า ไม่ใช่ว่าหวานอย่างตอนแรกอย่างเดียว ถ้าเราแบบว่าเออหวานวันละนิดวันละหน่อยคอยแบบว่าทำตัวว่าแบบเออเพิ่งคบกันใหม่ๆตลอดเวลามันก็น่าจะแบบว่า เป็นความรู้สึกที่ดีๆอะค่ะ
อืม
แล้วจะยิ่งทำให้เราพิสูจน์ไหมคะว่าทำให้เราแบบต้องรักกันนานๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ครับ
ปกติเนาะทำ
ใช่สำหรับผมไม่นะทุกวันนี้คือ คือคนเรามันทำทำอะไรก็คงทำอ่าก็คงทำให้ตัวเองมีความสุข
จะไปรู้ไม่รู้หรอก
ไม่ได้ทำให้คนอื่นมีความสุขผมไม่ได้ต้องการที่จะแบบว่าดันทุลังกันไป เพื่อให้ เออ ให้ตัวเองแบบ เออ คนอื่นเขาคือไปสร้างภาพให้คนอื่นเขาเห็นว่าเออเรายังรักกันอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่มีแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ใช่รักโปรโมทแน่นอน
อ๋อไม่หรอกครับ ไม่รู้จะโปรโมทอะไรแล้วอะครับ ตอนนี้ ครับผม
ค่ะที่เรียนรู้ใจกันไป
คงเป็นอย่างนั้นแหละครับ ก็คงต้องเป็นแฟนกันมั้งครับ